สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดนะครับผม สวัสดีพี่น้องทั่วประเทศนะครับทางไลฟ์สดตอนเช้าตอนนี้เตยล่าเลยนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเต็มหน้าเวทีอยู่พุ่นน่ะ นั่งให้เงือกเงือกยกผ้าเพิ่นให้กระดอ
พ่อมายัง
ฮะ
พ่อมายังก็ให้
เพิ่นมาได้เมื่อไงแล้ว
หมอลำบ่เลิก
หมอลำบ่เลิกจักเทื่อ ปีหน้าจ้างต่อแล้วพี่น้องปีหน้าจ้างต่อแล้ว ปีหน้าเพิ่นเซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วจ้างต่อเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
คณะไหน
คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ส่งต่อความสุขต่อทางเอกสาวเอสปริงคุณยิ่งยงพยอง มาพร้อมกับน้องลลิตา
น้องมีน นี่แม่จ๋าจะมาเป็น เรื่องว่าจะ ขอเสียงคนอยู่สอดแก้มแม่จ้า น้องคนนั้นก็สุขที่ใจให้มาน้องไปมาไปกันจ้า การแข่งเรือมาน้อง การแข่งเรือมาน้อง นักเชียร์ที่บนบางคอยที่มาอยากได้ลูกตา
นี่ครับนี่ครับ เอกแม็ก
สวัสดีแม่ละมอนคำมาครับสวัสดีครับ ตื่นเช้าจังเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องด้านหน้าเวทีนะครับพี่น้องทางการเทียบล่าผ้าจากพี่น้องเดินทางต่อนะครับพี่น้องเด้อขอบคุณมามาแจ้งพี่น้องที่อยู่เป็นกำลังใจพี่น้องตลอดหน้าที่สุดท้าย ศิลปินดินแดนลูกอีสาน ขอรับนำเสียงเพื่อสืบสานศิลปะที่ได้เรียกผ่านกันมา
แป๊บนึงนะครับพี่น้อง
เสียงที่ข่าวเสียงแจ้งข่าวและที่ไม่เอามาบอกกันวันนี้การแสดงการหน้าเวที เชียร์ไว้ ช่วยส่งแรงใจให้มา เวลาทำนักแสดง อนุรักษ์ศิลปะไทย เอกลักษณ์อีสาน
แป๊บนึงนะครับพี่น้อง
ขอบคุณกำลังใจพี่น้องของเราพี่น้องนักการพี่น้องโคราชทุกคนที่มากกำลังใจแล้วก็เราจะเรื่องของพวกเราในการที่ขอบคุณที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยด้วยนะครับขอบคุณคณะกรรมการเจ้าภาพขอพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางกลับมาโดยตลอดปลอดภัยกันทุกคนทุกคนพี่น้อง ขอแฟนๆไว้สุภาพขอแฟนๆไว้สุภาพยังบ่อยน้อยน้อยน้อยต้องเสียงเสียงพลัง มือเท่านี้ก็คือสุดแล้ว ที่สุดแล้ว
ครับ บ๊ายบาย เตยล่าเหรอครับเตยล่าเหรอครับพี่น้อง นี่
จ้าเอ แต่ละล่ะครับผมขอบพระคุณทุกข้อมาความแพงจากพี่จากน้องทางบ้านสู่ทุกคนนะพี่น้องเด้อเจอกันคืนนี้ที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์พี่น้องเจอกันในคืนนี้นะครับเด้อพี่น้องครับผมเสาร์นี้เตยและทำก่อนมวลนะครับผมตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอำเภอสูงเนินพี่น้อง อันนี้นางเอกแพ้วครับผม นี่ครับพี่น้องครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับผมเจอกันใหม่คืนนี้คืนนี้มีกลุ่มปิดด้วยนะครับผมเมื่อแรกมีกลุ่มปิดพี่น้องเจอกันที่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับผมสำหรับมื้อนี้บาวเบิร์ดในคลินแอดมินหมอลำเสียงวิหงนพศกรขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีพี่น้องครับผมเจอกันเย็นนี้นะครับบ๊ายบาย